สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผม บัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกคือเก่าครับ สำหรับในคลิปนี้ มาชวนคุย ในประเด็นที่มีชื่อว่า เดินตามพ่อก่อตามครู นะ ในความหมายก็คือว่าในขณะนี้นะครับ การเรียนการสอนหรือการฝึกหยังกันแล้วแต่ นะครับ เราก็ต้องมี ต้นแบบ หรือว่ามีครูมีบามีครูบาอาจารย์ นะ ความหมายก็คือว่าการเรียนรู้นะ ในสิ่งที่เราบ่ทันรู้ สิ่งที่เราบ่ เฮาบ่ชำนาญ หรือว่าเฮาบ่ทันได้เก่งนะเฮาเป็นผู้ใหม่ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากเรียนรู้เพื่อที่จะจะเป็นอยากจะทำให้ได้นะ เราก็ต้องไปเรียนรู้กับผู้ที่เขา รู้มาก่อนหรือผ่านมาก่อน นะ ก็เลยเข้ามาสู่ใน เรื่องราวของการฝึกเป็นพราหมณ์สู่ขวัญนี่แหละนะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้นะครับห้องสู่ขวัญออนไลน์ นะครับซึ่งมีกระผมเอกราชบุญอาจนั้น ได้เป็นผู้ที่เรียกว่า ช่วย ดูแลนะ ในกลุ่มนี้นะเพื่อที่จะ ให้ผู้ที่สนใจได้มาฝึกนะมาฝึกทำนอง ของการสู่ขวัญ นะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมก็พยายามที่จะให้ บท ให้ทำนองต่างๆนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ก็ถือว่าผมมีทำนองที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็น เฉพาะตัวเอา เอาไว้เป็นต้นแบบนะเอาไว้ให้ผู้ที่สนใจ ในรูปแบบหรือท่วงทำนองที่กระผมได้พยายามพัฒนามานะ ก็ให้มาเรียนรู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นในห้องสู่ขวัญออนไลน์จึงเป็นห้องที่ มีวัตถุประสงค์ตรงๆนะตรงประเด็นเลยก็คือว่าอยากจะให้ ผู้ที่มีความสนใจนะ จะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ก็ได้หรืออาจจะเรียกว่าเป็นผู้สนใจอยากมาเรียนรู้เฉยๆก็ก็ไม่เป็นไร นะ ห้องนี้ต้องการที่อยากจะให้มา มาเรียนรู้ในทำนองของกระผมนั่นเอง นะเพราะฉะนั้น คลิปหรือว่าเนื้อหาหรือบทอะไรต่างๆที่ผมได้ พยายามทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ให้ ผู้ที่สนใจนะครับมาเรียนรู้ เพราะฉะนั้นในห้องสู่ขวัญออนไลน์จึงมีวัตถุประสงค์ตรงเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สมาชิกหรือผู้ที่สนใจนะครับได้ พิจารณานะครับว่า สิ่งใดคลิปใดนะครับที่ตัวเองสนใจ นะครับก็ก็สามารถที่จะ ศึกษาหรือว่า ขอมาได้นะครับว่าอยากได้บทนั้นบทนี้นะฮะ ว่าบทนั้นบทนี้นะในทำนองของผมเองจะเป็นอย่างไร นะครับก็ เรียกว่า บอกมาได้นะ บางคนบางท่านนะ ก็มีความรู้มีความเข้าใจ เก่งในเรื่องของไอทีในการที่จะไปค้นคว้า หาข้อมูลใน YouTube นะ อยู่ในโลกออนไลน์นะ คนเหล่านี้นะไม่ เรียกว่าไม่ห่วงเพราะว่าเขามีความรู้ในเรื่องของการที่จะค้นคว้าอยู่แล้ว แต่หลายท่านนะครับผู้เฒ่าผู้แก่มัน คุณลุงคุณป้าหลายคนนี่ก็ ก็คือว่ายังยังไม่เก่งในเรื่องของการที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลเหล่านั้น เพื่อที่จะบรรตรงกับความต้องการของตนเอง เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดความเนิ่นช้าหรือว่าความ รวดเร็วในการศึกษาก็จะช้าลงไปด้วย นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าประสบการณ์ ในการที่จะได้ยินได้ฟังเนี่ยมัน มันไม่หลากหลายหรือว่ามัน ไม่ ไม่สามารถที่จะฟังได้บ่อยๆเนื่องจากว่าไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องการค้นคว้าอย่างนี้เป็นต้น หรือบางท่านก็ติดขัดในเรื่องของการที่จะ ฟังหรือว่าดูจาก YouTube เพราะว่า ในมือถืออาจจะมีโปรโมชั่นในการที่จะใช้เน็ตใช้อะไรได้มี จำกัดมีข้อจำกัดนะ ก็อาจจะไม่สามารถที่จะไป ดูหรือชมได้ได้เยอะแยะได้เป็นเวลานานๆนะ เพราะฉะนั้นก็มีหลายๆอย่างนะครับที่มีเป็นข้อจำกัดอยู่ นะครับวันนี้นะครับจึงอยากจะขอฝากนะขอย้ำให้กับผู้ที่เป็นสมาชิกในห้องสู่ขวัญออนไลน์ นะครับได้มีความเข้าใจว่าขอให้ ทำความเข้าใจและให้ความสำคัญกับประเด็นที่ที่ผมได้กล่าว นะครับอยากจะให้เป็นบรรยากาศของการเรียนรู้นะครับ การสู่ขวัญทำนองหรือคลิปต่างๆที่ที่ผมได้พยายามจัดทำขึ้น ส่วนคลิปอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องนะไม่เกี่ยวข้องกับ กระผมเองนะครับก็อาจจะเบาๆหน่อยก็ได้นะครับอาจจะเบาๆหน่อยก็ได้แล้วก็คลิปอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับกับการเรียนรู้ในการสู่ขวัญ นี่ก็ก็พยายามอย่าอย่าอย่าเอาเข้ามาเลยนะครับเพราะว่า ขอให้ไป ใช้ห้องอื่นหรือว่าในช่องทางอื่นผมก็จะว่ามี ห้องไลน์หลายๆห้องอยู่แล้วในการที่จะเสพข้อมูลเหล่านั้น นะครับก็ขอให้ไปศึกษาหรือไป มีความสุขอยู่กับห้องห้องที่อื่นๆก็แล้วกันแต่ว่าห้องสู่ขวัญออนไลน์ก็ขอสงวนเอาไว้นะครับขอสงวนเอาไว้ให้เป็น ห้องสำหรับในการที่จะมาเข้าสู่โหมดของการเรียนรู้สู่ขวัญจริงๆ แล้วก็โดยเฉพาะ โหมดสู่ขวัญของทำนองของกระผมเอกราช บุญอาจตรงนี้นะครับอยากจะให้มีมีอารมณ์ร่วมแบบนี้นะครับมันถึงจะไม่หลากหลายจนเกินไป นะครับ ไม่งั้นจะทำให้อารมณ์ของพวกเรารู้สึกว่ามันจะฟุ้งซ่านไป นะครับแล้วก็ไม่มีเรียกว่าไม่มีโฟกัสไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน นะเพราะฉะนั้น หลายผมเห็นหลายท่านหลายคนก็มี ห้องอื่นๆอยู่แล้วนะครับอยากจะ สนุกนะหรืออยากจะส่งข้อความหรือส่งคลิปส่งเรื่องราวอื่นก็ก็ไปห้องอื่นก็ได้นะครับแต่ห้องนี้นะครับพยายามที่อยากจะให้มีอารมณ์ในการเรียนรู้อย่างนี้นะครับเพื่ออะไรครับก็เพื่ออยากจะให้มัน เกิดการพัฒนาที่รวดเร็ว นะครับให้มีการพัฒนาที่รวดเร็วให้เป็นไวๆนะครับก็ให้เป็นเรื่องราวที่ที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับการสู่ขวัญที่ผมได้จัดทำขึ้นแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็หัวข้อที่ว่าเดินตามพ่อก่อตามครูนะครับผมเคยได้พูดเอาไว้ ในหลายคลิปนะครับการ การเริ่มต้นการฝึกฝนอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเราอยากจะเรียนรู้การสู่ขวัญแล้ว นะครับเราก็ศึกษาใน YouTube หรือว่าอยู่ในเน็ตในอะไรนะครับโลกออนไลน์ นะครับเพื่อที่จะแสวงหาครูบาอาจารย์หรือต้นแบบ นะครับที่เราอยากจะเรียนรู้ด้วย นะครับเมื่อเราเปิดดูหลายๆท่านหลายๆอาจารย์เสร็จเรียบร้อย นะครับ ก็อาจจะต้อง มีการ เรียกว่าประทับอกประทับใจหรือว่ามีความเชื่อมีความศรัทธาครูบาอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเราก็ ตัดสินใจเลยครับในการที่จะเรียนรู้กับท่าน นะครับ ทุกวันนี้นะครับการที่เราจะไป สื่อสารถึงท่านใดโดยตรงก็มีก็พยายามถ้าหากว่าสื่อสารถึงท่านใดโดยตรงก็สื่อสารกันไปมอบตัวเป็นศิษย์ท่านนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับรู้นะครับแล้วท่านก็จะได้เมตตาในการที่จะถ่ายทอดความรู้วิชาอะไรต่างๆให้กับเรา นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเคยแนะนำนะครับ หลังจากที่เราได้ตกลงปลงใจว่าเราจะ ยึดเอาครูบาอาจารย์ใดแล้วนะครับเราก็ให้ความสำคัญและก็ให้เวลา ในการไปเรียนรู้ ใน รูปแบบของท่านหรือว่าในทำนองของท่านให้มากที่สุดนะครับ แล้วถ้าหากว่าท่านได้ แนะนำเราแล้วนะครับ ก็ขอให้เรานั้นให้ความเคารพในการที่จะถือปฏิบัติตาม นะ ถ้าหากว่าท่านแนะนำแล้วเรายังเรียกว่ายังขี้เกียจอยู่หรือว่าไม่ปฏิบัติตาม นะครับก็ สงสารท่านนะครับท่านเสียเวลาในการที่จะมามาดูแลหรือว่ามาสอนแนะอะไรพวกเรา นะครับท่านต้องใช้พลังพอสมควรในการที่จะมาวิเคราะห์ในการที่จะมาวิจัย พิจารณาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ท่านได้เสียเวลาเปล่านะครับก็ให้ ให้ เรียกว่าปฏิบัติตามนะ เพราะฉะนั้นเราถือว่าผู้เป็นศิษย์ก็ว่าได้หมายก่อนแล้วผู้เป็นศิษย์เนี่ยแหละต้องเอาข้อวัดปฏิบัตินะหรือว่าเอาข้อที่ครูบาอาจารย์เคยประพฤติปฏิบัติมา ในส่วนนั้น นะเพราะว่าท่านคงจะมองเห็นแล้วนะ ว่าสิ่งที่ท่านเดินทางมาหรือว่าได้เคยฝึกปฏิบัติมานะครับมันมีข้อผิดพลาดตรงไหน มันควรแก้ไขอยู่ตรงไหนเคยทำผิดมาแล้วกี่ครั้งในจุดนั้น เคยหลงไปอะไรบ้างนะครับ แต่เมื่อท่านได้ได้เดินทางมาหรือว่าได้ประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องนั้นๆแล้วนะท่านก็คงจะรู้นะ ว่าควรจะแก้ไขหรือปรับปรุงหรือพัฒนาอย่างไร นะครับเมื่อมีผู้เป็นศิษย์มาขอเรียนรู้ด้วยนะครับก็แน่นอนท่านก็คงจะไม่ปล่อยให้สิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดนะครับ ให้มันเกิดขึ้นกับศิษย์อีกนะท่านก็อยากจะให้ลูกศิษย์เป็นไวๆและเก่งไวๆหรือให้เก่งกว่าอาจารย์อีกนะก็ยิ่งดีนั่นคือสิ่งที่ทางครูบาอาจารย์มีความปรารถนา นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยึดเอาครูบาอาจารย์ท่านใดแล้วนะครับเราก็ควรที่จะเอาข้อวัดปฏิบัติของท่าน มาฝึกมาปฏิบัตินะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับนี่ก็คือข้อแนะนำนะครับ เมื่อเราฝึกปฏิบัติตามท่านนะ ทุกวันทุกวันหรือเวลาที่เรามี เราก็ทำไปนะครับ ทำซ้ำๆนะครับผมขอยืนยันว่าการที่เราได้ ฝึกนะ จริงๆแล้วการฝึกการปฏิบัติไม่ว่าเรื่องของการสู่ขวัญหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ การฝึกการทำซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับก็คือมันเกิดการ เรียกว่าเกิดความชำนาญขึ้นมานะครับความชำนาญนี้เนี่ยมันมันพูดยากนะมันชำนาญขึ้นมาได้ยังไง นะครับมันมันเนียนไปเลยนะครับจิตใจของเรากับ การปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการทักษะ อะไรก็แล้วแต่ทักษะการใช้เสียงการทักษะการปฏิบัติใช้มือ ใช้อวัยวะต่างๆก็เช่นเดียวกันนะ มือเท้าเข่าศอกนะถ้าเป็นนักมวย นะเพราะฉะนั้นการฝึกบ่อยๆมันเกิดความชำนาญไปเอง นะครับจิตกับกายมันจะมีความสัมพันธ์กันโดยอัตโนมัติ เกิดความเร็วไม่ต้องคิดนะ นะถ้ามันชำนาญแล้วนี่แทบจะไม่ต้องคิดต้องไม่ต้องใช้การคำนวณ คำนึงอะไรเลยมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินะมันเกิดทักษะ โดยโดยสัญชาตญาณโดยโดยธรรมชาติไปแล้ว นะครับ ก็ขอยืนยันว่าการฝึกนะทำให้เราเกิดความชำนาญเก่งขึ้นมา เสียงไม่ดีก็ เมื่อฝึกมากๆเข้าเสียงก็ดีทำนองไม่ได้ฝึกบ่อยๆก็ทำนองก็ได้ นะครับเล่นเสียงไม่ได้ฝึกบ่อยๆก็เล่นเสียงได้ นะครับ เสียง แต่ก่อน ลมหายใจมันสั้นๆนะลมหายใจไม่ยาว นะครับฝึกบ่อยๆลมหายใจก็จะยาวขึ้น นะ การแบ่งลมหายใจแบ่งไม่เป็นนะ ทำบ่อยๆก็จะแบ่งลมหายใจเป็น นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะพัฒนาไปเองแต่ว่ามันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับบางทีเราอาจจะยังสังเกตไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไป นะจนถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแล้วเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะโอ้ใช่แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะครับเมื่อเราดูจากคลิปเก่าๆหรือว่าความรู้สึกเก่าๆที่เราเคยมีมาเนี่ยนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เปรียบเทียบ ด้วยตัวของเราเองได้นะครับ ประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากหรือว่าอยากจะเตือนก็คือว่า เราฝึกใหม่ๆนะ เราอย่าไป หาทำนองเองนะ บางคนอาจจะ ลองฝึกตามครูบาอาจารย์ไปแล้วเนี่ยนะ ฝึกไปแล้วฝึกได้ระยะหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองทำยังไงก็ทำไม่ได้นะทำยังไงก็ทำไม่ได้ ก็เลยใจออกนะพอใจออกนะก็เลยเอาเอาตาม จินตนาการของตนเองหรือว่าตามสไตล์ของตนเอง หรือว่าตามอารมณ์ของตนเองหรือว่าเอาตามความเคยชินของตนเองนะครับ ก็ ฝึกไปนะใส่ทำนองเองอะไรเองไป ไปเรื่อย นะครับ คือจริงๆแล้วมันก็สามารถทำได้แต่ว่ามันเป็นการฝึกที่ยังไม่ถูกต้องนะครับเป็นการฝึกที่ยังไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเองยังไม่มีฐานนะ เราเองยังไม่มีฐาน ฐานอะไรก็ฐานในเรื่องของการออกเสียงบ้างนะ ฐานของทำนองบ้างนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเรายังไม่เก่งพูดง่ายๆเรายังไม่เก่ง การออกเสียงของเรายังไม่เป็นเลยเราไป ใส่เองอะไรต่างๆนะครับพอทำอย่างนั้นปั๊บมันก็มันก็ไปเลย นะครับเรียกว่าออกนอกลู่ออกนอกทางไปแล้วนะ นะ คนไหนที่ที่ฝึกเองแล้วไปเองเลยได้เองได้เลยเนี่ย ถ้าหากว่ามันออกมาแล้วมันโอเคก็ถือว่าสุดยอดนะก็ถือว่าสุดยอดแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่อย่างนั้น ในเมื่อท่านเองก็ยังยังฝึกเดินไม่เป็นเลยจะไปวิ่งแล้วจะไปวิ่งเลยมันมันมันคงไม่ใช่มันคงจะล้มลุกคลุกคลานอย่างแน่นอนนะครับเกิดมันจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดความล่าช้า อ่ามันคลาดเคลื่อนไปนะครับเพราะฉะนั้นเดินตาม เดินตามพ่อก่อตามครูอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินเดินตามพ่อก่อตามครูก็คือว่าการ มาเรียนรู้ตามหลักสูตรหรือตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่ง นะครับที่เราได้ศรัทธาท่านนะเราก็ฝึกให้ตามท่านก่อนนะ ฝึกให้มันพัฒนาจนใกล้เคียงอาจารย์ หรือไม่ใกล้เคียงมันสามารถที่จะเก่งกว่าอาจารย์นะยิ่งดีอย่างที่ว่า นะแต่ถ้าหากว่า มันทำนองมันไม่ได้เป๊ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อฝึกบ่อยๆเข้ามันความใกล้เคียงมันย่อมมีแล้วก็ความชำนาญในการออกเสียงมันก็ย่อมมี และในระหว่างที่เราฝึกอยู่นี้นะครับตรงไหนที่มันยังคลาดเคลื่อนอยู่ ครูบาอาจารย์ ที่เราอยากจะให้ท่านช่วยแนะช่วยบอกช่วย แนะนำเนี่ย ท่านก็จะรู้นะครับ คือถ้าเรา ฝึกตามทำนองของท่านเนี่ย พอเวลาลูกศิษย์หรือว่าคนอื่นเขาจะเอาทำนองของท่านเนี่ยไป ไปทำไป ใช้เสียงเนี่ย ท่านฟังปั๊บรู้เลยนะครับว่ามันเพี้ยนไปจากท่านหรือไม่อย่างไร นะครับคือหูเขาเนี่ยจะฟังออกทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านได้ฟังเสียงเราแล้วเนี่ย นะครับ ท่านก็จะสามารถที่จะบอกได้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะเราคลาดเคลื่อนไปวรรคไหน ตัวไหนคำไหนท่านก็จะบอกได้ นะครับนี่คือข้อดีของผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ แล้วเป็นข้อดีที่เราเอา ทำนองของท่านแล้วก็เอาให้ท่านนั้นเป็นผู้บอกผู้แนะนำเรานะครับเพราะฉะนั้นนะ เมื่อ เรายึดท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยแล้วเราก็เรียนรู้ตามท่าน ถ้าเราผิดอะไรท่านจะบอกได้ทันทีเราจะรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะง่าย นะครับมัน จะง่ายแล้วก็จะเป็นเร็วพูดง่ายๆ มันจะเป็นเร็วนะ มันก็จะไม่เหนื่อยทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าหากว่าเรา ไปเอาทำนองอื่นที่ไม่ใช่ ต้นฉบับของครูบาอาจารย์นะไปเอาอีกของท่านอื่นท่านไหนก็ไม่รู้ละนะมาแล้วก็ มา มากล่าวหรือมา มาเรียนรู้มาฝึก แล้วเราไปให้อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ไม่ใช่ทำนองของท่านมาให้คอมเมนต์มาให้ ข้อแนะนำอะไรต่างๆท่านก็จะ พูดง่ายๆท่านก็ ท่านก็อาจจะไม่เป็นก็ได้นะท่านเมื่อท่านไม่เป็นท่านหูฟังของท่านท่านก็ฟังไม่ออกนะก็ไม่รู้ว่ามันคลาดเคลื่อนคำไหน นะครับวรรคไหนนะ เมื่อท่านก็ท่านเองก็ไม่รู้ทำนองนั้นจะให้ท่านบอกท่านสอนท่านก็รู้สึกรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะคิดว่าท่านก็คงจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ มันก็จะเสียเวลาไปทั้งสองฝ่าย นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นข้อแนะนำอยากให้พวกเราได้เข้าใจกันในจุดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปเสียเวลานะอย่าไปเสียเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่ามาเสียเวลาในในห้องที่เป็นห้องเฉพาะอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยนะ เราเรามาเรียนรู้ในโฟกัสตรงนี้ไปเลยนะครับอย่าไปตรงนั้นตรงนี้มากมายนะครับ ถ้าตรงนั้นตรงนี้มากมายก็คือว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะ นะใน YouTube มีเยอะแยะหลายครูบาอาจารย์นะหลายสังวาสนะอยากจะเป็นเรียนรู้อะไรก็ไปไปเลยนะครับไปดูด้วยตนเองได้เลยนะครับเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่ามาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ช่วยกันคิดช่วยกัน มาเรียนรู้มาพัฒนา นะครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะฝึกแบบนี้เราจะฝึกทำนองนี้กับอาจารย์นี้นะตำรับตำราแบบนี้นะ ก็มาช่วยกันเพื่อที่จะให้การเรียนรู้มันเกิด ประสิทธิภาพมีคุณภาพนะ มีประสิทธิผลนะ ถ้ามันเป็นไวนะครับมันก็ happy นะครับทุกคนก็ happy แต่ถ้าหากว่าเรา โอ้ไม่รู้อะไรมากมายจนเกินไปนะครับมันก็ทำให้เกิดไขว้เขว นะเกิดไขว้เขวได้ นะครับเอาละนะครับก็ เป็นการชี้แนะนะครับเป็นการแนะแนวเอาไว้ในเบื้องต้น นะครับ สำหรับในห้องสู่ขวัญออนไลน์จะเป็นห้องแรกของการมารวมตัวกันของผู้คนที่ ได้บูชา คู่มือบายศรีสู่ขวัญของกระผมนะครับไม่ว่าจะเป็น ในชุดที่หนึ่งหรือว่าบายศรีสู่ขวัญพิธีกรรมในชุดที่สองนะครับ เมื่อ ได้มีความสนใจแล้วก็โดยผ่านกระผมผมก็จะเชิญทุกท่านเข้ามาสู่ในห้องสู่ขวัญออนไลน์นะครับ เมื่อผ่านไประยะหนึ่งนะครับผมก็จะ มีการแยกนะ แยกคนนะครับจะมีกลุ่มบุคคลหลายคนนะ มีทั้งกลุ่มใหม่กลุ่มคนเก่าคนใหม่คนที่เคยเป็นพ่อพราหมณ์มาก่อนแล้ว นะครับหรือคนที่เพิ่งสนใจใหม่ๆยังไม่ รู้เหนือรู้ใต้หรือว่ายังไม่รู้อะไรมากมายเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะครับเบื้องต้นผมก็จะให้รวมตัวกันก่อนหลังจากนั้นก็จะมีการ แยกบุคคลที่มีความพร้อมนะสำหรับการเรียนรู้ ซึ่งตอนนี้ก็ มีการเตรียมห้องอีกห้องหนึ่งเอาไว้ก็คือห้อง สู่ขวัญชั้นตรี นะครับ ผู้ที่จะเข้าไปสู่ห้องสู่ขวัญชั้นตรีก็คือบุคคลที่ผมให้ ทดสอบแล้วนะทดสอบการตั้งนะโม นะครับตั้งนะโมนี่แหละ เมื่อฟังแล้วโอเคมีความพร้อมมีความตั้งใจในการที่จะพัฒนาต่อไปได้ ผมก็จะ เรียกว่าให้คะแนนให้นะถ้าผ่านนะถ้าผ่านผมก็จะเชิญเข้าไปในห้อง สู่ขวัญชั้นตรีนะครับเพื่อที่จะให้ เวลาหรือให้โอกาสบุคคลกลุ่มนี้ในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะฝึกทำนอง นะในขั้นต่อไปในบทต่อไปนะครับผมจะมีบท ต่างๆให้ให้ทดสอบอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ เข้าไปสู่ห้องสู่ขวัญชั้นตรีก็จะมีโอกาสในการที่จะ เรียกว่าทดสอบหรือว่าส่งการบ้านให้กับผมได้ได้ฟังนะให้ตรวจสอบหรือว่าให้คอมเมนต์นะครับวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าช่วยกันพัฒนาชี้แนะต่างๆนะครับก็จะมีโอกาสเพิ่ม มากขึ้น นะและก็ในโอกาสต่อไปถ้าหากว่าห้องสู่ขวัญชั้นตรีนะครับมีมากขึ้นมากขึ้น นะครับแต่ว่าอาจจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับที่เรียกว่ามีการพัฒนา สูงนะมีการพัฒนาไปมากนะครับผมก็ อาจจะแยกนะ คัดเลือกนะหรือว่าเชิญเข้าไป อีกอีกห้องหนึ่งเรียกว่าห้องสู่ขวัญชั้นโทนะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ก็คือว่ามีการพัฒนาไปเรื่อย นะครับ ก็มีห้องสู่ขวัญชั้นตรีต่อไปก็เป็นชั้นโทต่อไปก็เป็นห้องสู่ขวัญชั้นเอกนะครับก็จะมีการพัฒนาต่อยอดไปอย่างนี้ นี่คือแนวคิดที่ผมได้วางเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้น ในขณะนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึง ห้องสู่ขวัญชั้นตรีนะครับซึ่งก็มีอยู่แปดคนในในตอนนี้นะครับยังไม่เยอะ นะครับแต่ว่าห้องสู่ขวัญออนไลน์มีเยอะนะครับมีร้อยกว่าคนแล้ว นะครับมีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคน นะครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนแน่นอนนะครับก็มีคละเคล้ากันไปมีทั้งคนเก่าคนใหม่ นะคนที่เป็นแล้วคนที่เคยสูตรแล้วนะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มีนะครับที่ที่มีความรู้มากๆนะครับ นะบางคนก็ยังไม่แสดงตัวไม่แสดงออก นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อมาสู่ห้องนี้แล้วนะมาสู่แนวทางการฝึกฝนกันเนี่ยนะครับผมก็มีแนวทางในการที่ จะช่วยในการพัฒนา นะตามรูปแบบตามกระบวนการที่ผมได้ได้มองเอาไว้ นะครับว่าจะเป็นแนวทางนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับฝากเอาไว้ในการที่จะมาทำความเข้าใจกัน และก็คิดว่าแต่ละท่านก็คงจะเข้าใจในการที่จะมาอยู่ร่วมกัน นะครับมาช่วยกันในการพัฒนา นะครับอยากจะให้มีความรู้มีความเข้าใจมีความเก่ง นะครับในเรื่องของการสู่ขวัญนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามไปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ